กุบไลข่าน จักรพรรดิมองโก ผู้พิชิตจีน เขาไม่ใช่แค่นักรบ แต่ยังเป็นจักรพรรดิผู้รวมแผ่นดินจีนทั้งผืน กุบไลข่าน เกิดปี หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หลานชายแท้ๆของเจงกิสข่าน เติบโตมากับศิลปะการสงคราม แต่ต่างจากนักรบมองโกทั่วไป เขาหลงไหลวัฒนธรรมจีน ปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด พี่ชายของเขาขึ้นเป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่ กุบไลได้รับมอบหมายให้ปกครองจีนเหนือ เขาปฏิบัติต่อผู้คนอย่างอดกลั้น และตั้งเมืองหลวงใหม่ที่ซ่างตู แต่ปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า พี่ชายถูกสังหาร กุบไลต้องหันหลังให้สงคราม แล้วกลับไปแย่งชิงบัลลังก์ สุดท้ายในปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เขาก็ขึ้นเป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อดึงใจชาวจีน ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เขาตั้งชื่อราชวงศ์ใหม่ว่าราชวงศ์หยวน และย้ายเมืองหลวงไปปักกิ่ง จนในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราชวงศ์ซ่งล่มสลาย จีนทั้งแผ่นดินอยู่ใต้การปกครองของเขา กุบไลข่าน เปิดประเทศต้อนรับชาวต่างชาติ ในนั้นคือมาโคโปโล ผู้เล่าขานเรื่องราวของเขาสู่ยุโรป แต่บั้นปลายชีวิตหลังสูญเสียภรรยาและลูกชาย เขาหันไปดื่มกินไม่บันยะบันยัง จนสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราชวงศ์หยวนอยู่ต่อได้เพียง สามสิบ ปี ก่อนล่มสลายจากการลุกฮือของชาวจีน กุบไลข่าน นักรบผู้พิชิตจีน แต่สุดท้ายก็พ่ายต่อกาลเวลา